ประมาณ 400
คือ คือแชร์กันตรงๆก็คือหลายๆคนน่ะในแก๊งผมอะมันคิดว่าเหมือนแม่งพวกผมทำไปแล้วไปทำให้แก๊งอื่นซื้ออ่ะ
400 445 อืมอืม
เพราะรอบล็อตล่าสุดคือพวกผมไม่ได้ซื้อสักขวดเลย
อืมอืมโอเคเข้าใจ
คือยิ่งนานไปอ่ะความคิดที่แบบด้านลบมันก็ยิ่งเยอะ อาจจะไม่ใช่แบบพวกหัวแบบผมหรืออะไรแต่คือคนในแก๊งแบบเด็กๆที่ทำมาตลอดมันก็จะแบบ อะไรอย่างเงี้ยแบบทำไมแก๊งอื่นเขาไม่ทำเลยอย่างเงี้ยแต่ซื้อได้ คือมันจะเริ่มมี
อ่าอ่า
มีปากเสียงกันครับ เลยแบบมาต้องมาแชร์กันตรง
ชู
สวัสดีครับชู
อุ้ยสวัสดีครับพี่
พี่เบอร์หนึ่ง
แฟนของชูเบอร์
พี่เบอร์หนึ่ง
ครับสวัสดีครับ
หนึ่ง สวัสดีครับ
อ๋อไม่ใช่อันนี้เรียกหลวงอันนี้เรียกหลวง
อ๋อพี่หลวงครับตอนนี้เบอร์สองไม่อยู่ครับอยู่แต่เบอร์สาม
<laughs> พี่หลวง อ๋อ ครับ
พี่ชูมาทำอะไร
นะ แต่พอดีอ้วนโทรไปบอกเรื่องเพนไม่มีเพนให้ซื้อเลยเหรอ
ใช่ครับเพนหมดต้องรีบผลิตครับ
เออแล้วผลิตยังไงอะทีนี้
ต้องไปขนส่งอะครับประมาณ48 ชั่วโมง
48 ชั่วโมง ถึงจะมีเพนมาเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่เหรอพี่
ไม่ตอนนี้ไม่มีของผลิตอะดิ
พี่วิกเตอร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ ไม่มีของผลิตเลย
ใช
ของรอบ่ที่แล้วคือมีคนซื้อไปหมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้วครับ
อย่า
ปิดจริงๆปิดการจำหน่ายไปได้สักประมาณ6 วันแล้วนะ
โอ้
เป็นอาทิตย์อยู่
รอบที่แล้วพวกผมทำมาเยอะมากเลยอะ แล้วพอดีไอ้อ้วนมันบอกว่าเราไปซื้อเรามาซื้อแล้วแบบมันหมดผมก็เลยว่าเออเห็นอ้วนบอกว่ามันมี
ใช่มันหมดแล้ว
pre-order ได้ด้วย
ใช่ใช่ pre-order ไปได้ครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดรับ pre เพราะว่าของมันไม่มีไงเราเลยก็ยังไม่อยากจะ แบบ ให้เอาเงินมาลงไว้ตรงนี้ก่อนเนี่ย เดี๋ยวไว้เปิด
อืม
pre-order เสร็จปุ๊บก็จะ
แล้ว
ให้สั่งกัน
แล้วอย่างนี้ของมันจะอีกนานไหมครับกว่าจะมีได้เพราะว่า
มันขึ้นอยู่กับว่าจะเอาใบท่อมกับ ถั่งเช่ามาส่งกันเมื่อไหร่อะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เปิดรับ12แล้วอย่างของแก๊งอย่างเงี้ยพอครบหมื่นก็ให้14 15 14หมื่น20,000 15
14เหรอครับ 14 15เลยเหรอครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ได้12พอครบหมื่นได้เป็น13ราคาปรับ
ใช่
rate แล้วเหรอครับอันนี้
ใช่ครับใช่ถูกต้องครับ
จะเป็นราคา rate เท่าไหร่เอ่ย
บอกไปแล้วนะเคย อะไรนะฮะ
ราคาจะเป็น rate เท่าไหร่ครับ
ราคาประชาชนปกติ12ครับแต่สำหรับของแก๊งที่ครบหมื่นนะครับก็มาส่งได้ครับเป็น14กับ15ครับ20,000คือ15
20,000คือ15
เออมากกว่า10,000นะครับคือ15
อ๋อก็คือปกติจะเป็น rate 14ถ้าครบ10,000จะเป็น 15
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอไปคำนวณ
แต่ว่าให้ส่งมาแบบ ส่งมาเป็นก้อนใหญ่นะครับ แบบส่งหมื่นเลยอย่างเงี้ยครับ
ก้อนใหญ่ อ๋อ
ไม่ใช่แบบว่าค่อยมาส่งทีละ500 200 300อะไรเงี้ยครับ
ผมจะเอารุ่นไหนมาขนเนี่ยพี่
อืม มันไม่มีคนจดอะสิประเด็นคือมันต้อง standby คนรับใช่ไหมแล้วก็ มันหลายๆอย่างอะครับเรื่องการmanage หลายๆอย่างเพราะว่าอย่าง
คือ
ครับ
คืออย่างนี้ครับพี่วิกเตอร์ถ้าสมมติผมไม่มาส่งทีละ500ครับมันจะเป็นการที่พวกผมเอาไปเก็บไว้ถูกไหมสุดท้ายผมก็ต้องขนมาส่งพี่วิกเตอร์ทีละ500ทีละ500พี่วิกเตอร์ก็ต้องจดอยู่อีกเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ หรือว่าพี่วิกเตอร์จะไปรับที่ตู้ของทางประชาชนเลย
อืม เพราะบางทีถ้าสมมติว่าสภาไม่อยู่อะแล้วเราก็ไปเก็บตู้อยู่แล้วนี่ถูกปะ
ใช่ครับ ก็ถ้าพี่วิกเตอร์โอเคกับการที่ทางสภาไปรับกับทางแก๊งเนี่ยครับที่ตู้นู้นเลยอ่ะ ผมก็ยินดีส่งให้ล็อตหนึ่งเป็นหมื่นเป็นอะไรได้เลยครับไม่มีปัญหา
หนูว่าที่พี่บิ๊กหมายถึงอะ คือหมายถึงว่าสภา แบบยืนบางทีแบบไม่มีหรือเปล่าครับหรือว่าไง ใช่ปะ
อืมมันก็ด้วยอ่ะมันก็ด้วยว่าสภาแบบตอนกลางวัน
ใช่บางทีแบบเดี๋ยวพี่มาแล้วไม่เจออะแต่ว่าถ้ามาแล้วเจอหนูว่าให้จดไว้ก็ได้นะคะพี่วิกหรือว่ายังไง
ถ้าเออใช่มาแล้วไม่เจอ มันก็เจอ จริงๆอ่ะก็ทำแบบเดิมได้ไม่ได้เกี่ยงอะไรครับแต่ว่ากลัวว่ามันจะต้อง คอยมานับวันว่าเอ้ยครบวันหรือยังอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งอาทิตย์ต้องครบอะไรอย่างเงี้ยไง
อ๋อนับอาทิตย์ด้วย
เพราะเราอยากให้แบบว่าพอถ้าหมื่นเอาไปเลย หรือว่าถ้า20,000เอาไปเลยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเช็คยอดเหรอครับตามปกติมันจะมีเช็คยอดอยู่แล้วใช่ไหมอย่างที่ผมเช็คกับเมลอนกับใจรักครั้งที่แล้วว่าของ Thongsuk มียอดเท่าไหร่ อันนั้นผมเข้าใจถูกต้องไหมคือพี่วิกจะบอกกำลังจะบอกว่าคือมันจะลำบากตรงที่ว่าต้องมาคอยเช็คยอดตลอดใช่ไหมครับว่ามีเท่าไหร่อัปเดตยังไงถูกไหม
อ่าใช่ ใช่ใช่แล้วก็เรื่องแบบเวลาที่ มาส่งแล้วแบบไม่มีคนอยู่ด้วยหรือแบบบางที แก๊งมันไม่ได้มาแก๊งเดียวอย่างเงี้ยครับมากันหลายแก๊งอย่างเงี้ยครับ แล้วเวลาจ่ายเงินมันก็จะจ่ายลำบากอะไรเงี้ยครับก็คือแบบอยากให้มาก้อนเดียวเสร็จปุ๊บครบก็จ่ายก้อนใหญ่จบไปเลยอย่างงี้
อืมแต่ปัญหามันจะอยู่ตรงนี้ครับพี่วิกเตอร์คือทางพวกผมเนี่ยครับมันจะขนมาได้ไม่ขนาดนั้นไง นึกผมออกใช่ไหมมันจะแบบขนมารอบละแบบหมื่นถ้วนก็ไม่ได้อยู่ดีครับสุดท้ายแล้ว
รถรถรถ100โลรถ100โลมีกันไหมอะครับ
มีครับแต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีอยู่ประมาณ3 ถึง 4คัน ที่ผมใช้
เพราะว่ารถ100โลก็1,000นะคันหนึ่งอะแล้วก็ในตัวอีก ร้อยเดี๋ยวนะ 150
รถ100 โลขนได้
ไม่ได้ห้า
150 400 500
500
ใช่ครับได้
เออ
เต็มตัวเต็ม
500
เต็มตัวเต็มรถ650ครับ
อ่าโดยประมาณที่จะถือมา
อืม 650
ใช่
ส่วนถ้าเป็นคันเล็กจะได้450 60โล
อ่ะโอเคอย่างนี้ <coughs> ผมว่าผมน่า
คุยกันได้คุยกันได้ไม่มีปัญหาอันนี้
จะหาทางออกให้พี่วิกได้แล้วครับก็คือเดี๋ยวใช้เป็นวิธีการพวกผมรวบรวมกันก่อนให้ครบ10,000
เออ แล้วค่อยรับเงิน
แล้วก็จะเอามาส่งให้ครบ10,000สภาคนจดเองครบ10,000เมื่อไหร่ยอดนั้นจะตัดเป็นที่ยอด14พอเกิน10,000นั้นหลังจาก10,000หนึ่งใบจะเป็นยอด15หลังจากนั้นผมก็จะรวมมาส่งให้อีกยอดหนึ่ง
95ใช่ อ่าได้ครับ
โอเคไหมครับแบบนี้น่าจะดีกว่าแต่เดี๋ยวผมขอไปคำนวณก่อนนะเพราะว่าผมพูดตรงๆเลยคือแก๊งผมเก็บรายวันดุมากผมไม่มั่นใจแล้วว่ามันจะพอเพียงสำหรับหนึ่งวันพวกผมไหม
ได้ครับ อ๋อโอเคได้ฮะ
ใช่ แล้วคือผมพอดีผมเพิ่งรู้ด้วยว่ามันสามารถ pre-order ได้ถ้าไม่อย่างนั้นจริงๆแล้วรอบ รอบหรือสองรอบที่แล้วที่พวกผมทำมาส่งกันผมก็จะ pre-order ทุกรอบไว้ เพื่อที่ว่าผมจะได้มีทรัพยากรเหมือนกัน อันนี้แอบพลาดไปนิดนึงพวกผม
ได้ เดี๋ยวไม่คือเรื่อง pre-order ผมเพิ่งคุยกันตะกี้แหละว่าเออเราจะ pre-order ดีไหมเพราะว่า ผมก็เห็นใจนะเพราะว่า บางแก๊งอย่างเงี้ย บางแก๊งอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เก็บใช่ไหมก็มาซื้อแต่บางแก๊งก็
ครับ
เก็บกับเรา แล้วก็ ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างหรือบางทีก็ซื้อปกติอะไรเงี้ยครับไม่ได้ซื้อตามจำนวนที่เอามาส่งอย่างเงี้ย
ครับ
เออมันก็เลยแบบ อาจจะไม่แฟร์ต่อบางแก๊งที่เขาทำ
แบบ แบบนี้นี่ถ้าสภามีโควต้าให้กับแก๊งแต่ละแก๊งที่ทำมาจะดีไหมครับ อันนี้ผมเสนอนะครับพี่วิก
อืมโควต้ามันก็ได้นะครับแต่ทีนี้มันจะมีเรื่อง ตอนนี้ต้องมาเช็คว่า แบบ เขาก็จะถามว่าตอนนี้โควต้าเหลือเท่าไหร่ครับตอนนี้เหลือโควต้าเหลือเท่าไหร่ครับทีนี้มันจะกลายเป็นแบบว่าเพิ่มงาน ให้น้องๆอีก ต้องมาคอยเช็คต้องมาคอยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ว่าพอมาถึงเสร็จปุ๊บขายได้เลยอะไรเงี้ยครับ
อืม คือถ้ามันเป็นการเพิ่มโควต้าผมมองว่ามันจะกลายเป็นการผลักดันให้ทุกแก๊งเขาช่วยกันส่งอะครับเพราะว่าถ้าไม่ส่งโควต้าตรงนั้นก็จะไม่มี
อ่าว่าไง
อืม
อะไรประมาณเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นการแก้
อืมอืม
เล่นนะ
ปัญหากับการที่
แก๊งดาวยั่วน้อง
ใบทองมาถังเช่าไม่พอได้ระดับหนึ่งเลย
หรือไม่งั้นน่ะ
ครับ
เออ ไม่รู้นะผม คิดเร็วๆคร่าวๆอาจจะแบบ มาส่ง จำนวนเท่านี้สามารถซื้อได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับประมาณนั้นที่ผมสื่อก็คือถ้าสมมติผมส่ง10,000ผมมีโควต้าซื้อได้1,000ในกรณีของผมนะอันนี้สมมตินะครับพี่วิก นึกออกใช่ไหมคนแก๊งนี้ส่ง 5,000ได้500ขวดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
อืมอืมอืมนึกออกครับนึกออก อ่านึกออกครับพอนึกออก
อะไรอย่างนี้น่าจะทำให้ทุกแก๊งเขาดูว่าถ้าเขาอยากจะมีเพนมีทรัพยากรใช้ก็คือเขาต้องช่วยสภาทำด้วย ผมว่าน่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ค่อนข้างจะตรงจุดระดับหนึ่งเลย
เพราะว่าตอนแรกอ่ะเราก็ขอความร่วมมืออ่าโอเคทุกแก๊งให้ความร่วมมือแต่พอรอบล่าสุดเนี่ย
ครับ
อืมครึ่งเดียวอ่ะ ที่แบบ ไปเก็บมาให้อ่ะอีกครึ่งหนึ่งหายไปเลยแบบ ไม่เอาเลยอ่ะ
อืม
พี่แหลมได้อธิบายเรื่องแบบว่าพวกเงินณตอนนี้มั้ยยัง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยพี่วิเขาบอกเขาเพิ่ม rate เรียบร้อยแล้วแต่ว่า rate นั้นเรา เพิ่งได้รู้ตอนนี้แหละเมื่อกี้นี้เลย
เหลือเท่าไหร่12เหรอ
เป็นแก๊งเป็น 14
เลข12เป็นของประชาชนครับแก๊งหนึ่งภายใน10,000ก็คือ14แล้วก็พอเลย10,000ก็เป็น15ไอเต้มาอีก
อืม
เมื่อกี้อุกเวฟ
แล้วแน่เลย รถ เหลือง
เมื่อกี้เลยอะอุกเวฟที่บอกกู12
คือใจผมอะผมคิดราคาเท่าพี่วิกเลยครับที่ผมคุยกับอ้วนนะครับแต่ว่าอ้วนเขายืนยันมาเป็นอย่างนั้นผมเลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวผมมาลองคุยกับทางสภาดูว่าเพิ่มได้ไหมเพราะว่าถ้าพูดตรงๆอะครับ มันไม่ได้ ถ้าตรงๆเลยนะมันไม่ได้เคเคด้วยไม่ได้อะไรด้วยครับยังไงเกาะก็ดีกว่า เสียเวลาพอๆกันไม่ต่างกันเท่าไหร่
แต่ว่าต้องมันต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเราทำงานตรงนี้ไปอ่ะคือมันไม่ได้พวกนั้นแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้กลับคืนมาคือเรามีเพนเอาไว้ใช้มีเพนเอาไว้เล่นอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ แต่ว่าอาจจะต้องมองถึงอีกอย่างหนึ่งครับพี่วิกก็คือเรื่องของประชาชนนะครับผมว่าการเพิ่มเรทประชาชนไม่เสียหายเพราะว่าประชาชนใหม่ยิ่งเยอะเท่าไหร่ ทำให้สภามีทรัพยากรมากขึ้นนะครับ มันเป็นการตุนได้ที่ดีเหมือนกันนะ
คือคืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้ครับ
ครับ
ตัวใบทองกระถางเช่าอะครับมันอิงกับของหมออยู่เหมือนกัน เพราะว่าของหมอเขาเอาไว้ใช้ตัว
อืม
ที่เอาไว้ ช่วยผู้สลบอะ
ก็
ครับ
อารมณ์ประมาณ
ครับถ้าสมมุติว่าถ้าเรา
AED แหละ
อืม
ไปเพิ่มตรงนั้นเยอะใช่ไหมครับ cost ตรงนั้นเขาก็จะเพิ่มสูงขึ้นทำให้
การรักษา
เงินที่เขาจะได้ค่ารักษามันก็จะแพงขึ้นอีก
อืมครับ
หรือว่า ถ้าสมมุติว่าถ้าเขาไปทำกันได้เองอย่างเงี้ยเขาไปเก็บกันได้เองอันนั้นก็ตัดปัญหาเรื่องนั้นไปถูกไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเขาจะต้องเปิดรับอย่างเงี้ยครับพอ
ครับผม
rate มันสูงขึ้นมากแล้วกลายเป็นว่าค่ารักษามันจะต้องถูกดีดขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยกลัวว่า แบบประชาชนหรือว่าอะไรพวกเนี้ยครับจะ แบบยึกๆยักๆหน่อยว่าเอ๊ะทำไมค่ารักษามันแพงขึ้นวะอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็เลยพยายามกดตัวนี้ให้มันพยายามไปด้วยกันให้ได้ก่อน อันนี้พอจะเข้าใจใช่ไหมครับ แต่คืออย่างที่ผมคิด
อ่าเข้าใจครับผม
rate ว่าให้แก๊งอ่ะมัน rate 14 15อย่างเงี้ยเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเกี่ยวกับพวกคุณโดยเฉพาะไงเพราะพวกคุณใช้เราก็เลยให้พิเศษ แต่สำหรับประชาชนอ่ะเราก็อยากให้โอเคถ้าคุณเป็นประชาชนคุณจะเก็บให้โรงพยาบาลคุณก็เก็บให้ได้ก็ rate เท่ากันกับโรงพยาบาลเพราะโรงพยาบาลตอนนี้ก็12แล้วเหมือนกัน
อืมครับตอนนี้ผมถามนิดนึงไอ้อ้วน60โลมันจะได้เท่าไหร่วะ300ใบปะ
มาแล้วถ้า
ใช่ 300
400
สี่
300
400
ร้อย
กับ
ปะ
สี่ร้อย
ตัว
รวมตัว
450
450 รวมตัวใช่ไหม
450
ใช่450 รวมตัว
ใช่
แต่คือต้องมองงี้
จริงๆแล้วรอบนึงมันจะประมาณ 400
คือ คือแชร์กันตรงๆก็คือหลายๆคนน่ะในแก๊งผมอะมันคิดว่าเหมือนแม่งพวกผมทำไปแล้วไปทำให้แก๊งอื่นซื้ออะ
400 445 อืมอืม
เพราะรอบล็อตล่าสุดคือพวกผมไม่ได้ซื้อสักขวดเลย
อืมอืมโอเคเข้าใจ
คือยิ่งนานไปอะความคิดที่แบบด้านลบมันก็ยิ่งเยอะ อาจจะไม่ใช่แบบพวกหัวหัวแบบผมหรืออะไรแต่คือคนในแก๊งแบบเด็กๆที่ทำมาตลอดมันก็จะแบบ อะไรอย่างเงี้ยแบบทำไมแก๊งอื่นเขาไม่ทำเลยอย่างเงี้ยแต่ซื้อได้ คือมันจะเริ่มมี
อ่าอ่า
มีปากเสียงกันครับ เลยแบบมาต้องมาแชร์กันตรง
จริงๆผมว่า rate 13แบบนี้มันจะพอไหวไหมครับพี่วิก ถ้าสำหรับประชาชนผมว่าอาจจะเป็นทางออกที่ดีให้ประชาชน ใหม่ที่เข้ามาวิ่งส่งเราเรื่อยๆอาจจะดีเหมือนกันนะ
เรื่องของประชาชนใหม่ผมมีทางผมคิดไว้แล้วครับผมคิดตัวนี้ไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอเพราะว่าตอนนี้ครับเราไม่สามารถให้ประชาชนใหม่เขาไปทำถังเช่าได้เพราะว่าเขามีตัวการ์ด
อ๋อ
New Player Card ใช่ไหมทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยครับ
ครับ
มันมีผลต่อ Eco คือเราไม่อยากจะไปเบียด
อีโคกับเหล็ก
อ๋ออ๋อมันไม่มีตรงนู้นเนาะอ๋อโอเคเข้าใจละ
ใช่มันไม่เกี่ยวกันถ้าสมมติว่าถ้าเราให้เขาไปทำอ่ะตัวงั้นอ่ะเขาจะเสียฟรีเลย
อืม
อันนี้มันต้องดูตรงนี้ด้วย เราก็เลยว่าโอเคให้ปล่อยให้เขาไปจัดการอะไรกันก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าสมมติถ้าเขาอยากได้พิเศษเขาก็ค่อยมาทำสัญญากับสภา
อืม คือถ้า
อันนั้นเราจะได้จะเอาเรทพิเศษอะไรก็ค่อยว่ากันคือทำสัญญาเลยครับว่าโอเควันหนึ่งคุณจะต้องส่งเท่านี้เท่านี้เท่านี้เป็นเวลานานเท่านี้อย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็คือพอดีคือผมพูดกับพี่พี่ตรงๆก็คือพอดีผมมีประสบการณ์มานิดนึงก็คือการทำของพวกเนี้ยที่ผมทำส่งกับทาง หน่วยงานต่างๆอะครับ ก็คือ rate มันทำให้ผมแบบมองว่าผมอยู่ได้แล้วแบบงานมันโอเคเลยอะ ก็เลยอยากให้มองว่าตอนนั้นผมก็เป็นประชาชนนะที่ประสบการณ์ที่ผมผ่านมานะผมก็เป็นประชาชน
อืมอืมครับ ครับครับ
ผมก็ซึ่งดีลงานเนี้ยผมก็ดีลกับทางสภากับทางหมอคุณหมอเองอะไรอย่างเงี้ยว่าเราจะทำอะไรแบบไหนได้บ้าง อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
ประมาณนี้ส่วนเรื่อง rate ตรงนั้นเดี๋ยวผมขอไปคำนวณต่ออีกนิดนึงว่าพวกผมจะโอเคไหมคุ้มไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกผมก็ต้องทำอยู่ดีครับเพราะว่าไม่มีใช้อยู่ดี ผมจะไม่มีทรัพยากรใช้
ครับ เพราะรู้สึกว่าวันนั้นน่ะเคยประกาศไปแล้วว่า งดจำหน่ายเพลงจนกว่าจะมีใช่ขึ้น
มาจำหน่าย
เมื่อมันนานแล้วครับมันรู้สึกเป็นอาทิตย์แล้วมั้งเกือบ
ประกาศแดงเลย
ใช่ใช่ใช่เกิดวันอาทิตย์
อาทิตย์
5 วันละ5วันละใช่ 5วัน
ละพี่ อ่า
ใช่ใช่ผมรู้สึกว่ามันนานแล้วไง
6วันละ ใช่สุดท้ายแต่ว่าประกาศรับเหมือนกันนะก็ไม่มีใครมาส่งก็เลยเอ๊ะงงอยู่เหมือนกัน
เออประเด็นคือ อย่างครั้งที่แล้วอะไรเงี้ยครับมันจะมีเรื่องของแรงจูงใจมีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าครั้งนี้ผมอาจจะต้องรบกวนพี่วิกลองช่วยพิจารณาเรื่องของโควต้าของแก๊งที่ทำ พวกใบทองมาถังเช่าครับเพื่อที่ของจะได้มีจำนวนพอสำหรับความต้องการของแก๊งแต่ละแก๊ง
อืมอืมอืมโอเคเข้าใจครับ
อะไรประมาณนี้ ครับผมยังไงผมฝากพี่วิกลองคิดเรื่องนี้นิดนึง นะครับ
ได้ได้ครับได้
ฝากทางสภาดีกว่าอย่าใช้พี่วิกคนเดียวเดี๋ยวพี่วิกจะเครียด
อ๋อไม่เป็นไรครับผมจัดการอยู่แล้วตรงนี้
แล้วก็ให้มันเป็นแบบลายลักษณ์อักษรไปเลยครับมันจะได้แบบ
อ่าใช่ ชัดเจนทุกอย่างเราจะได้เข้าใจตรงกันทุกคน ทุกแก๊ง ประมาณนี้ครับเดี๋ยวส่วนเรื่องของ rate เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปรึกษากันอีกนิดนึง
ได้ครับแต่ก็คือจริงๆแล้วก็10
โอเคครับ ครับ
14 15เนี่ยแหละที่คือแบบว่าอันนี้ที่ตกที่ประชุมกันแล้วอะเนาะแล้วก็ของหมออะครับตอนนี้เคาะแค่12ก่อนเพราะว่าเขาก็อยากจะดึงตึงราคาไอ้เนี่ยไว้อยู่ตรงนี้แต่เดี๋ยวเรื่องอาจจะมีอะไรพิเศษพิเศษให้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
ครับ ได้ครับผมโอเคครับ
ครับ ครับ
ถ้า rate ตามนี้ผมเดี๋ยวผมขอพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าไหวไหม
ได้ โอเคครับ
เพราะว่าส่งดุมากครับไอเนี่ยครับมันสั่งส่งดุ
ไม่
ได้ฮะ
คือต่อให้ไปทำแบบ
ก็เพลาๆได้เพลาๆก็ได้ <laughs> แล้วก็มาหนัก
<laughs>
ทางนี้ก่อนไม่งั้นไม่มีใช้นะ
อืมโอเคเลยครับ
คือพวกผมแบบต่อให้ไปทำไอ้ถั่งเช่าหรือใบท่อมแต่มันยังต้อง ส่งด้วยจำเงินจำนวนเท่าเดิมครับมันซึ่งมันส่งกันไม่
อ่า
อืม
ไหวไง
ก็อาจจะลดลงมาสักแบบ20%นะแล้วก็
ใช่
เรื่องเงินอ่ะเรื่องเงินก็ส่งลดลงมาสัก20% ก็ได้มันจะได้
ไม่ได้ครับเดี๋ยวทรัพยากรแก๊งหายครับ <laughs> โอเคครับ
แก๊งผมมันบ้างานได้ครับผม
อ่าโอเคครับครับ
แต่หนูเข้าใจชูนะครับเดี๋ยวหนูจะรับเรื่องไว้นะคะพี่ชู
ได้ครับชูยังไงชูฝากด้วยนะครับฝากทางสภาทุกคนด้วย
ได้ครับแล้วแต่หนูเข้าใจนะเรื่องที่แบบเหมือนแบบทำมาเยอะแต่แบบ
อืมไม่ใช่ยังไม่ได้ใช้เลย
ใช่ไหม อ่าใช่
อ่ายังไม่ได้ใช้
ไอ้ครั้งเนี้ยผมว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าสมมติมันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะมันจะเริ่มแบบ มันจะมองกันแปลกๆไง
อืมผมพยายามผมเข้าใจ
อืม
อืม
แหละตรงนั้นผมพยายาม
แล้วแบบ
ผมตรงนี้จริงๆจริงๆก็พยายามจะแก้ไขปัญหาเรื่องตรงนี้เหมือนกันเพราะบาง พอจะดูออกเหมือนกันว่าแก๊งไหนใช้เยอะผมมี ไอ้ log ทุกอย่างแหละว่า history ที่ผมเพราะว่าใครซื้ออะไรผมจดไว้หมดอ่ะ
อ่าเข้าใจนะเป็น
ครับ
ผมรู้หมดทุกอย่างว่าสถานการณ์ตอนนี้คืออะไรยังไงใครมีเท่าไหร่เยอะผมรู้หมด
ครับผมโอเคเลยครับพี่วิกขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ
ก็เดี๋ยว
ครับ
ครับขอบคุณ
ไงก็
ขอบคุณครับ
ครับมีอะไรก็มาคุยกันได้
ประกาศเป็นลายลักษณ์อักษรอีกทีก็ได้ครับ
โอเค
ได้ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าพรุ่งนี้ผมคิดว่าน่าจะมีเรียกประชุมแหละ
งั้นตามเนี่ย
ของแก๊งเรื่องคุยเรื่องอันเนี้ยแหละครับ
ได้ครับ
โอเคเลยครับได้ครับผม
ครับช่วงน่าจะช่วงเวลาเดิมๆแหละสี่ทุ่มครึ่งหลัง airdrop แหละครับประมาณนี้ เดี๋ยวนี้ยังอยู่กันไหมอ่ะสี่ทุ่มครึ่ง
ได้ครับ อยู่ครับอยู่ครับ
ไม่เห็นมา airdrop เลยหรือว่าเป็น fam time กันไม่รู้
อ่าจะเป็นแล้วแต่วันครับผมใช้คำนี้ดีกว่า
อ๋อโอเค
ใช่แต่ถ้ามีอะไรก็ผมรบกวนฝากทางสภาแจ้งล่วงหน้าครับเพราะผมจะได้เลื่อนของพวกผมไปถ้ามันจำเป็นต้องชนกันจริงๆอะเนาะ
ได้ได้ ได้ โอเคได้เลยฮะ
โอเคครับขอบคุณครับ
AirDrop สี่ทุ่มประมาณ
ครับขอบคุณครับ
ซ้อมซ้อม
เนาะพี่
ได้ครับ
ทามาดิพวกผมอ่ะ
สองถาม
ส่วนใหญ่ประมาณ <laughs> ส่วนใหญ่ประมาณนี้ส่วนใหญ่ประมาณสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่ง
วันนั้นหนูเจอพี่เหวงนะถึงตี
ได้ครับ
ครับพรุ่งนี้
ห้า
ใช่เหรอระวัง
ใช่ครับ
ระวังโดนบอสชูแทงนะ
อุ้ย
บอสชูแทงเก่งมาก
<laughs>
ใช้มีดเหรอครับ
เขาใช้ไม้อะดิฮะฮะ
กระบองยามครับขอโทษทีครับ
อะไรวะน่ะ
<laughs> ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับชูดูแลตัวเองด้วยนะ
ครับครับ
ได้เลยครับสวัสดีครับพี่แฟนหลวงเดี๋ยวไว้เจอกันนะ
อุ้ย อุ้ย
แฟนหลวง
คะพี่แฟน
แฟนหลวง
ครับครับ
ครับพี่แฟนหลวงครับพี่
เป็นไงไอ้อ้วน
ครับ
ครับ
กูเป็นไงชูเจอกับแฟนหลวงวะเป็นไง
ก็แพง
<laughs>
แต่แฟนหลวงดูทำอะไรไม่ได้อะอ่อนแอกว่า
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
<laughs>
บ๊ายบายนะคะ